โครงการสืบสาน รักษาต่อยอดผ้าไหมมัดหมี่อำเภอชนบท โดยได้รับการสนับสนุนจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม หน่วยงานที่ร่วมดำเนินการ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น สภาวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น โรงเรียนอนุบาลศักดิ์สุภา และเยาวชนประชาชนทั่วไป ในเขตพื้นที่อำเภอชนบท โดยได้รับเกียรติจากท่านจ่าเอกนาวีแสงฤทธิ์ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรม เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ โดยมีนางกฤติมาอนัตคทัศน์ผู้จัดการพิพิธภัณฑ์ศาลาไหมไทย เป็นผู้กล่าวรายงาน และมีวิทยากรโดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ ชานรงค์พุ่มบ้านเช่า นายกสมาคมพิพิธภัณฑ์ไทย จัดโดยพิพิธภัณฑ์ศาลาไหมไทย โดยมีวัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้เยาวชนมีความรู้ด้านศิลปวัฒนธรรม ด้านชุดไทยพระราชนิยมจากผ้าไหมมัดหมี่ 2. เพื่อให้เยาวชนและประชาชนทั่วไป มีความรู้เรื่องศิลปวัฒนธรรม ด้านผ้าในพุทธศาสนา 3. เพื่อให้เยาวชนและประชาชนทั่วไป มีความภาคภูมิใจในผ้าไหมมัดหมี่ เพื่อรักษา สืบสาน ต่อยอดในมรดกทางด้านวัฒนธรรม จัดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ 22 สิงหาคม พศ 2568 ณ ห้องประชุมท้าวแสนแก้ว วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น ซึ่งมีผู้เข้าร่วมกิจกรรม เป็นเด็กและเยาวชน จากโรงเรียนอนุบาลศักดิ์สุภา ระดับชั้นประถมศึกษา ปีที่ 4 ถึง 6 และนักเรียนระดับชั้น ปวช 1 สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ และสาขาวิชาเทคโนโลยีสิ่งทอ รวมทั้งสิ้นจำนวน 120 คน ซึ่งถือเป็นกลุ่มต้นกล้าที่จะสืบสาน รักษา ต่อยอด ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น ให้คงอยู่และเจริญงอกงามสืบต่อไป 1. ให้ความรู้ประวัติและกิจกรรมเวิร์กช็อปเกี่ยวกับชุดไทยพระราชนิยมทั้ง 8 แบบ ชุดไทยเรือนต้น ตั้งชื่อตามเรือนต้นในพระที่นั่งอัมพรสถาน ชุดไทยจิตรลดา ตั้งชื่อตามพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน ชุดไทยอมรินทร์ตั้งชื่อตามพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย ชุดไทยบรมพิมาน ตั้งชื่อตามพระที่นั่งบรมพิมาน ชุดไทยจักรี ตั้งชื่อตามพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท ชุดไทยศิวาลัย ตั้งชื่อตามพระที่นั่งศิวาลัย ชุดไทยจักรพรรดิตั้งชื่อตามพระที่นั่งจักรพรรดิพิมาน ชุดไทยดุสิตตั้งตามพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท 2. ให้ความรู้ประวัติและกิจกรรมเวิร์กช็อปเกี่ยวกับผ้าพระในพุทธศาสนา เช่น ผ้าไตรจีวร ผ้ากฐิน ผ้ากรานกฐิน ผ้าป่า ผ้าอาสนะ ผ้ากราบ ผ้าเครื่องแต่งกายนาค ผ้าพระเวท ผ้าพระบท ผ้าห่อคัมภีร์ เป็นต้น